ตายพี่น้องเอ้ย ควันควันจะเกกระดอ ตอนนี้เราก็ได้หาย กับสวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคน มื้อนี้มาพบกับเฮาอีกคือเก่าพี่น้อง กับช่องบ่าวเวิ่น มื้อนี้สิพาพี่น้องมาขวัดถ่านนี่คือเก่า มาจกถ่านพี่น้อง ขวัดถ่านจกถ่าน นี่คือข้างหลังบ่าวเวิ่น คือจะเป็นเตา บ่าวเวิ่นได้ปั่นสองหน่วยแล้วพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาขวัดถ่านจกถ่านอีกคือเก่าพี่น้อง หลังจากที่เฮาปั่นข้าว เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำปั่นข้าวแล้วสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็สิพาพี่น้องมาขวัดถ่านอีกวันนี้พี่น้อง คือข้างหลังบ่าวเวิ่นก็สิเป็นเตาถ่าน หน่วยนั่นก็บ่าวเวิ่นได้ขวัดไปแล้วพี่น้อง ก็คือบ่ได้ถ่ายสู่พี่น้องเฮาเบิ่ง เพราะว่าหลังจากที่ห่างหายไปก็โทรศัพท์มีปัญหาพี่น้อง โทรศัพท์พังก็เลยไปซ่อม กว่าสิหายมากะกลับไปเอากะเป็นเดือนหมดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆ ตอนนี้บ่าวเวิ่นได้ปั่นเป็นสองหน่วยเรียงกันเลย นี่คือข้างหลังบ่าวเวิ่นกะสิเป็นเตา หน่วยข้างนั้นบ่าวเวิ่นได้ขวัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยังเหลือหน่วยนี่ มื้อนี้มาเบิ่งมาลุ้นกันอีกพี่น้อง นี่หน่วยใหม่ ยังบ่เคยขวัดบ่เคยจกจักเทื่อพี่น้อง เพิ่งจูดเป็นครั้งแรกเลย เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาขวัด มาลุ้นกันว่าสิได้จักสอบ นี่พี่น้อง อยากเป็นเถ้าแหน่จักหน่อย เพราะว่าเตาเฮามันผิว ก็บ่าวเวิ่นจูดไว้แล้วก็กลับเมือเกี่ยวข้าวอยู่บ้านพี่น้อง เตาเฮาถ้าเตาผิว ถ่านสิบ่งามพี่น้อง นี่ สังเกตเบิ่งเตาบ่าวเวิ่นอันนี้มันสิผิวหลาย ก็บ่หลาย เพราะเฮาปล่อยมันเป็นเวลานาน มันก็อยากเป็นเถ้าแหน่จักหน่อย มันสิบ่ดำงาม แต่ก็เป็นถ่านเนี่ย คือกาบมันสิเป็นเถ้านี่พี่น้อง แต่ที่จริงเป็นถ่านนี่ ถ้าเป็นทางในเป็นถ่าน ถ้าเป็นจั่งซี้ ก็คือบอกได้เลยว่าเตาเฮาผิวพี่น้อง เตาเฮาผิว เฮามันรั่วเล็กๆน้อยๆนะ มันก็สิเฮ็ดให้ถ่านเฮาเป็นเถ้า แต่ถ้าบ่ไหม้เบิด บ่ไหม้เบิดพี่น้องนี่ ข้างในไหม้เบิด สิเป็น แต่มันจะออกขาวๆ เห็นบ่ สังเกตเบิ่งพี่น้อง นี่คือเตาผิว ถ้ามันขาวคือเตาผิวพี่น้อง ถ้าเตาเฮาบ่ผิว ถ่านมันสิออกมาดำงามเลย คืออย่างที่คลิปที่บ่าวเวิ่นถ่ายสู่พี่น้องเฮาเบิ่งนี่ เตาข้างหลังบ่าวเวิ่นนะ ถ่านมันสิงามพี่น้อง ถ้าเตาผิว นี่คือเตาใหม่ๆ มันก็ปกตินั่นแหละพี่น้อง ถ้าเตาใหม่ๆจั่งใดมันก็ต้องผิว อีกอย่างบ่าวเวิ่นก็บ่ได้อยู่เบิ่งมันประจำ ก็คือเฮามีเวียกก็ไปเกี่ยวข้าว คือนานๆมาจอบ นานๆมาจอบมันก็ผิว มันก็จั่งเฮ็ดให้ถ่านเฮาเป็นเถ้าบ่อยากงามพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิได้จักสอบ เดี๋ยวปิดปาก เดี๋ยวจะมือ มันเรียบร้อย นี่พี่น้อง ถ่านทั้งนั้นเลยเนี่ย มื้อนี้มาคนเดียวพี่น้อง แม่น้องพลอยเพิ่นคาเลี้ยงงัว เอางัวเข้าบ้านแล้ว มื้อนี้มาจกถ่านคนเดียว อันนี้บ่าวเวิ่นยังรับสมัครคนงานอีกสองคนพี่น้อง มีเวียกให้เฮ็ดทุกวัน ค่าแฮงมาเว้ามาคุยกันได้พี่น้อง บ่าวเวิ่นก็จ้างส่ำเขาจ้างกันทั่วไปแหละ เดี๋ยวแต่อยากเป็นเถ้าพี่น้อง ต่อใหม่เบิดคักรอบนี้ มาเตาเฮาผิว เนี่ย ถ่านเลยพี่น้อง เนี่ย คือถ่านเด้อพี่น้อง บ่แม่นไม้เนี่ย เดี๋ยวเวิ่นสิเกาะให้เบิ่งก็ได้ เนี่ย คือถ่าน แต่จริงถ้าไม้แก่นข้างในมันก็สิดำพี่น้อง มันก็บ่เป็นเถ้า มันสิเป็นเถ้าแต่กาบมัน เพราะว่าเฮาจูดไม้ดิบ เตาเฮาผิวมันก็สิเป็นเถ้า เป็นขาวๆ เป็นถ่านดำ ถ่านขาว ถ่านบ่อยากดำ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิได้จักสอบพี่น้อง ใหญ่ส่ำใดก็บ่เหลือพี่น้อง เป็นถ่าน เนี่ย แล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามผมเป็นกำลังใจให้บ่าวเวิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ชีวิตคนบ้านนอกเฮา นอกจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮาก็มีเวียกไปสิละ บ่มีโฮงจักโฮงงานดอกบ้านนอกเฮาพี่น้อง เดี๋ยวเวินขออนุญาตเข้าไปขวัดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวถ่ายสู่พี่น้องเฮาเบิ่งว่าสิได้จักสอบ โอ้ย ลอดตายพี่น้องเอ้ย ควันควันจังได๋ก็ดอก ตอนนี้เฮาก็ได้หายได้หลายพอสมควรแล้วพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็สิมาหยิบก่อน ก็ถือว่าหายเกือบเบิดแล้วแหละ นี่คือข้างหลังก็นี่เป็นถ่านพี่น้อง ยังบ่เบิด อยู่ในเตาก็ยังอยู่ประมาณ 3-4 สอบเนี่ย นี่ยังบ่ทันได้หยิบ เวลาเฮาก็เริ่มสิค่ำ ยามหม้อจอจันไหลกันมาเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ขวัดถ่านผู้เดียว บ่ฮู้ว่าสิแล้วหรือบ่ ตอนนี้ก็ยังบ่ฮู้ว่าได้จักสอบแล้วพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเวิ่นสินับไปพร้อมๆกันเด้อพี่น้องเด้อ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 21 ตอนนี้เฮากำลังได้ 21 สอบพี่น้อง ยังเหลืออยู่อีกนี่ บ่ฮู้สิได้จักสอบนี่พี่น้อง อยู่ในเตานี่ยังอยู่ประมาณ 2 สอบพี่น้อง อยู่ข้างในพุ้น พี่น้องอาจสิบ่เห็นมันมืดเนาะ ตอนนี้เฮาก็สิหยิบปากมันไว้พี่น้อง เฮาก็ต้องหาเอาโตสีใหญ่นี่พี่น้อง ประมาณนี้ ปิดปากมัน เพื่อบ่ให้ซุมถ่านน้อยมันเหี่ย เฮาต้องหาโตใหญ่ๆใส่ปากมัน แล้วจั่งหยิบ หยิบเฮาก็สิใส่เชือกฟางนี่พี่น้อง มันว่าไปปลาย หยิบ เฮาก็สิหยิบด้วยมือเปล่าพี่น้อง บ่มีเข็ม แต่ว่ามันก็หยิบง่ายอยู่ดอก สอบถ่านพี่น้อง จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเวิ่นเด้อพี่น้องเด้อ และชีวิตลูกชาวนาพี่น้อง ชีวิตคนชนบทคนบ้านนอกเฮา บ่มีโฮงจักรโฮงงานกะหาเฮ็ดเวียกตามบ้านเฮาละ เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา แล้วก็เข้าอีก 2 เดือนกะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปก่นมันอีกพี่น้อง แล้วก็ต้องฝากพี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงกับบ้านบ่าวเวิ่นนี่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าหากผู้ใดบ่มีเวียกบ่มีงานเฮ็ดกะมาหาบ่าวเวิ่นได้เด้อ ถ้าบ่เลือกงานบ่ติงานพี่น้อง ก็คือสิ บ่าวเวิ่นก็สิพาพี่น้องเฮ็ดนี่ละ เวียกงานเฮากะเฮ็ดถ่านนี่แหละพี่น้อง บ่าวเวิ่นอยากได้คนงานอีกสองคน เพื่อมาขวัดถ่านจกถ่านพี่น้อง บ่าวเวิ่นก็สิอยู่เฮ็ดไปนำกันนั่นแหละ เพราะตอนนี้บ่าวเวิ่นสิเฮ็ดปั้นเตาเพิ่มอีกสองหน่วยพี่น้อง เพราะว่าเฮาต้องการขายชุดหนึ่งก็ประมาณ 2 โตนพี่น้อง ว่าตัวนี้ไปขายได้แต่ตัวหนึ่งประมาณโตนหนึ่ง โตนกว่าๆ ก็ดีอยู่ ตอนนี้ราคาถ่านเฮากะแพงอยู่พี่น้อง พอดีบ่าวเวิ่นเฮ็ดขายแล้ว เดี๋ยวบ่าวเวิ่นขออนุญาตหยิบปากกระสอบก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะมาลุ้นมาชมกันว่าสิได้จักสอบพี่น้อง เพราะตอนนี้ย่านมันค่ำพี่น้อง ตอนนี้ก็หยิบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เบิ่งหน้าตาสภาพ โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่หยิบไว้เป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ขนขึ้นรถไถเป็นที่เรียบร้อย รวมทั้งหมด 26 สอบพี่น้อง เตาตัวนี้ ตอนนี้กะเวลาเฮากะค่ำมืดพอดีเลยพี่น้องเอ้ย ขวัดคนเดียวมื้อนี้เกือบบ่แล้ว โอ้ย รอดตายพี่น้อง เอาว่าคลิปนี้ลาพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องเด้อ ค่ำมืดแล้ว กลับบ้านก่อนบัดนี้ ขนถ่าน ขออนุญาตขนถ่านขึ้นรถก่อน เอาเป็นว่าพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี